เป็นเสื้อของน้องสิงโต ว้าว คือถ้าเกิดราคามันสูงเรื่อยๆเนี่ย ว่าใครได้ไปนะ โตสวยๆ แต่จะบอกว่ากลิ่นมันมันโดนใจที่สุดค่ะ โตด้วย มันโดนใจจริงๆอ่ะต่อมาเท่าไหร่คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ ผมเพิ่งเคยเจอพี่
เอาแล้วไม่มีใครให้เสียงกรี๊ดกับน้องสิงโตหน่อยนะคะ
ตัวจริง สวัสดีครับ อ่าตัวจริงสวยกว่าในทีวีนะครับผม ครับ ก็เป็น โอ้ไม่เคย ตอนนี้ เรา
น้องผู้ชายก็หมื่นหกเท่ากัน หมื่นหมื่นหกห้าเอาสิ
<laughs>
แม่เงินสะพัดมากค่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
อ๋อ ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
โหนี่ได้ไปนี่ต้องแบบได้บุญเยอะมากเลย
อย่าหลบตาพี่
ครับ
สองหมื่นค่ะ อยู่ที่สองหมื่นแล้วตอนนี้ความช่วยเหลือกำลังจะไปแถวแถวพระนครศรีอยุธยาแล้วสองหมื่นไปได้
สองหมื่นแล้ว ครับ
หมื่นบาทแล้ว
ขอพุ่งขอพุ่งมากไปกว่านี้เท่าไหร่คะคุณพี่สองหมื่นสอง สองหมื่นสองแล้วนะคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะเลยไปประมาณอ่างทองได้นิดหน่อย
อ่าได้แล้วครับได้แล้ว
นะจ๊ะ
ให้แล้วสองหมื่นสาม
อ่า
แม่ให้มาสองหมื่นสามค่ะ
อืม
สองหมื่นสาม
ครับ
มีใครจะสู้อีกไหม
ใช่ครับ สู้ตายสู้ตาย
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่แล้วครับโอ้โห
เท่าไหร่คะ สองหมื่นห้าสู้ไหมสองหมื่นห้า สองหมื่นหก
โอ้โห
I love you
ครับ
สองหมื่นหกแล้ว
สู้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 
สองหมื่นหกกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นเป็นยังไงรวมตังค์กันถึงไหนแล้ว ไม่ไหวแล้วคุณ
มันไม่ไหวแล้ว
หน้านี่คุณจะไม่ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมโอเค
โห
จ้ะอยู่ตรงนี้นิ่งๆนะจ๊ะนิ่งๆไว้
ครับต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวเอาเสื้อนอนมามาประมูลนะ ใช่ครับใช่
เป็นครั้งแรก พี่รู้สึกว่ามันมันเปลือยชีวิตสิงโตมากๆเลย
ครับ
สองหมื่นหกให้ดูความเอ็กของสิงโตค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหม
ครับ
สองหมื่นเจ็ดแล้วนะคะ
สองหมื่นเจ็ดครับ ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาท สองหมื่นเจ็ดพันบาทแล้ว
ครับ
เธอไม่สบตาฉันแล้ว เธอคิดหนัก